คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยแต่ว่าสิหาดังภาพเป็นสีบ่ลบหอยตัวให้ขอให้น้ำตาย้อยบ่เป็น ทาง ยืนภายท่าวิวท่าผาเสยขึ้นกำเด่นเห็นแนวตัวเรามันจางอยู่ใจนัดเอาไว้มีไม่ความเขียนเกินมาแฟนลันเต้นเรือมันมาหาน้ำตาย้อยหลังพี่รักหักลงก็สมนองอาแพ้ ดาวแน่หัวรักมันใหม่ หาแต่ห้องสดใส สีเศร้าอะไรเด็ดจังไหน มีคนเดียวดังเมื่อนี้หาพายถ่ายรูปมาเป็นทาง ใส่บ่มันเห็นคือสีแต้มมา พอไม่บังหาง่ายแท้นอใจชาย หมดความหมายคือหมอกคือแสงความหักหมดแหงมันลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนกับเปลี่ยนไป บงทิวของกลางลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาตำหัวใจตึกลมหนาตำหัวใจตึกจากความคิดถึงกันเด็กอ้ายบ่อยู่ทางหูมันปวดจากยาวหน้าห้องตื่มเสียกันที่คนกัดกันไล่ลมมันหูอายยังคู่เสฟีวันช้ำไอจะดำช้ำทำลงได้ อันเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย
เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงก็โอ้ยน่าสิจ้างสอดแจ้งเนาะ เตรียมก่อนแล้วมาเป็นก่อนลอยผมได้เนี่ยครับนี่ พี่นางเนาะแม่เนาะ เราหมดสอดแจ้งผมได้คู่นี่ก็ธรรมดาเด้ครับ <laughs> สาวแหล่อยู่ใสสาวแหล่อยู่ใส